ผมบอกเลยว่ามีแต่ความสวยงามอลังการแล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนเว้ยจริง รถสไตล์นี้ผมบอกเลยนะว่าแทบไม่เห็นบนท้องถนนเลยนะครับที่แต่งแบบกิ๊บกิ๊บเลี่ยมๆแบบนี้อ่ะลองดู ทรงเป็นไง ผมบอกเลยว่าทรงโคตรหล่อ
รถรุ่นหนึ่งเนี่ยมันสามารถแต่งได้หลากหลายสไตล์เห็นไหมครับไม่ว่าคุณจะวางไอเดียเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ได้นึกออกไหมครับสวยไหม
ผมพี่โอ๋นี่ก็ดูหล่อสีเขียวนี่หล่อเนี่ยผมว่า150,000เอาไม่อยู่อยู่แล้วถังอันนี้เขาเรียกว่าการย่อถังใช่ไหม
สวยไหม ภาษาวัยรุ่นทรงของเขาเลยภาษาศัพท์ประจำตัวเขาเลยเรียกถังทรงมะละกอตรงนี้มันก็มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าแรกๆมันอาจจะเป็นแค่ถังปาดอย่างนี้เนี่ยคือถังเดิมปาดถูกไหมครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่คือถังเดิมปาดเห็นไหม
เห็นมีทีละคันเลยอ่ะ
อันนี้คือถังเดิมปาดใช่ไหม
ใช่ใช่อ๋อนั้นมะละกอ
แต่อันเนี้ย คอนคอร์ดต้องท่อม้วน
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
Yamaha RX นะฮะมันมีต้นตระกูลมานานมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ RX 100 RXK อย่างเงี้ยแล้วก็ RX แบบเขาเรียกว่า คอนคอร์ดนั่นแหละ แล้วก็ต่อมาก็ RXZ มันมีประมาณ 3-4 รุ่นนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราจะมาฟังจากผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมขอเปิดรายการตรงนี้ก่อนผมบอกเลยว่ามีแต่ความสวยงามอลังการแล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนเว้ยจริง รถสไตล์นี้ผมบอกเลยนะว่าแทบไม่เห็นบนท้องถนนเลยนะครับที่แต่งแบบกิ๊บกิ๊บเลี่ยมๆแบบนี้อ่ะลองดู ทรงเป็นไง ผมบอกเลยว่าทรงโคตรหล่อเนี่ย เป็นรถที่ดูแบบเห็นอย่างเงี้ยแต่งแบบไม่ใช่น้อยๆนะฮะแต่งแบบสวยมาก ลักษณะแต่ละคันผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆยอมเลย แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งฮะเดี๋ยวเชิญช่างโอครับช่างโอเชิญเข้ากล้องหน่อยมากับผมหน่อย ช่างโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ช่างโอบ้านแพ้วหรือช่างโอครัวสมัยที่เรารู้จักกัน
ที่เกวียนครับผม
เรารู้จักกันอยู่แล้วอ่ะขอติดไวเลสสักนิดนึงมานั่งคุยกันหน่อยซิว่าปกติเห็นทำแต่แรงๆใช่ไหม
สายเดิมก็ได้ ใจจริงๆแล้วอยากจะอย่างนี้มากกว่า
เห็นทำแต่รถแรงๆอ่ะทำอีสนิมอะไรเงี้ย
สวยๆ
ทำไมอีสนิมไม่เป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยทำไมอ่ะ ฮะ
<laughs> จริงๆแล้วใจก็ชอบเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าอย่างนี้มันใช้ทุนสูงนะ
ผมต้องถามหน่อย
ใช้ทุนสูงนะมันปั้นเยอะนะพอจะเลี่ยมขนาดเนี้ย
อย่างแต่ละคันที่จอดเนี่ยรู้สึกว่าเขาใช้ทุนกันเยอะไหม
เยอะดิพี่เอาคันที่พี่เบคันนี้ก่อนท่อไทเทเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
นี่ท่อไทเทเหมือนกันเห็นไหมเอาท่อไทเทดิบอ่ะ
เอานี่ท่อไทเทเหรอ อ๋อไทเทดิบตรงนี้
ใช่ดิบเนี่ยตัวก็เป็นตัวดิบ
อ๋อ
ไม่ได้ไล่สีครับ เห็นว่าแผง
เข้าใจแล้ว
คอมีเนียมกันสะบัด ปั๊มเปิมอะพี่เบดูดิเห็นไหมแต่ละคันอะ
อ๋อ เออใช่นี่โอลินแบบตัวกลาง
ปั๊มข้างบนตรงนี้เป็นอะไรอิตาลีป่ะ
เป็นโลโก้ขาว
โลโก้ขาว ข้างล่างเป็นอะไรครับ
โอ้โห
แมงสาบเอ้ยด้วง
ด้วงข้างล่างด้วง
จานไส้ทอง
อุ้ย จานไส้ทองอีก
ไส้ทองแท้
ก็ 20,000แล้วนะ
จานไส้ทอง
นั่นก็หลักแสนนะดิ
เห็นป่ะ โชคหลังโชว่าอันนี้อาจจะไม่ให้ตัวโหดมาก
เฮ้ย แล้วบางคนบอกเขาปั้นพวก KR ก็แพงเหมือนกัน
<laughs> อย่างนี้มันก็แพงก็บอกแล้วครับมันอยู่ที่งบความพอใจของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ปั้นอย่างนี้ก็แพงนะ เหรอ
แผงคอเขาก็ชุดหนึ่งก็เกือบหมื่นนะเนี่ยนะ
โอ้โห แม่เจ้า ไม่รู้มาก่อนนึกว่ารถ
ลีด V-Force แท้เห็นไหมคาบู YZ 80
อ่า
เห็นไหม
ทำไมพี่โอ ถึง
แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เน้น
ไม่พามาลองบ้าง
ว่าเครื่องต้องแรงมากครับคือว่าเอาขี่สนุก นะครับอัตราเร่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยพอก็อาจจะมีแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อุ้ยหล่อนะเนี่ย
แต่ว่าเน้นหล่อแน่นอนคันนี้
ผมว่ามันดูเอกลักษณ์เนาะ character
มันผมว่ามัน never die นะ
จริงเหรอ
มันเป็นลักษณะการแต่งรถที่มันไม่ตายตัวไงพี่มันสมมติรถรุ่นหนึ่งเนี่ยมันสามารถแต่งได้หลากหลายสไตล์เห็นไหมครับ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะวางไอเดียเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ได้นึกออกไหมครับ
โอเคผมนึกออกแล้ว
มันเป็นความหลากหลายมากกว่าไง
ไม่น่าเชื่อเนาะว่ารถสไตล์นี้มันจะแบบ มันจะแพง
มันจะแพงใช่ไหม
แพงผมว่าแสนเดียวไม่อยู่ดูจากอย่างเงี้ยแสนเดียวไม่อยู่
มันจะแพง ผมว่า ไม่น่าจะอยู่
ผมว่า150,000เอาไม่อยู่อยู่แล้วแล้วก็ถามพวกนี้ก็ทำแรงมันก็มันอยู่ที่คนเนาะ
มันอยู่ที่คนครับมันอยู่ที่ช่างมันอยู่ที่ตัวลูกค้าด้วยว่าเขาพอใจกับความแรงระดับไหน
อ่า อ๋อ
อยากจะให้มันแรงขนาดไหนหรือว่าเอาแค่ว่าขี่สนุกพออะไรเงี้ยครับเพราะว่า เรามันทำได้ทุกอย่างครับ
อืม
เต็มที่กับมันแค่ไหนทีนี้ว่าถ้ารถใช้งานอ่ะผมแนะนำว่าไม่ควรจะให้แรงมาก
อ๋อ
เอาแค่ว่าขี่สนุกใช้งานคล่องๆพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขี่ทริปได้ไหมพวกเนี้ย
ผมก็ไปกันตลอดนะพวกนี้เขาก็จะไปทริปกันตลอดนะ
อ๋อ
พวกแก๊งเนี่ยเวลาเขามีงานบุญงานอะไรอ่ะคือเป็นทริปของจริงเลยงานบุญไปทริปไปอะไรกันเนี่ย
ก็คือเขาเป็นสายทริปอยู่แล้ว
ใช่ครับพวกนี้เขาเป็นสายทริปกันอยู่แล้ว
อืมผมแทบไม่ค่อยได้เห็นทรงนี้หรือสไตล์นี้ในสนามแต่เทพนครที่เขาไปแว้นก็ไม่ค่อยมีเนาะ
เพราะว่าพวกนี้เขาไม่เน้นไปแว้นไงครับ
น้อยเนาะ อ๋อ
มันจะมีแนนแว้นแค่อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเน้นอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่งสวยโชว์กันเน้นมา
อ
meeting พืบปะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลกันอะไรพวกเนี้ย
ม เข้าใจละ เออ
เป็นส่วนใหญ่จะมีแต่มันจะมีสายแว้นเลยจริงๆมันก็มี
อืม ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยหล่อนะ
สวยไหม
ผมพี่โอ๋นี่ก็ดูหล่อสีเขียวนี่หล่อเนี่ย
สวยไหม
แต่ละคันก็เจ้าของน่าจะรักรักมาก
อย่างพี่คนนี้เขาก็คนเดียวสองคันเลยเนี่ยคันเขียวกับคันเทาเนี่ยเจ้าของเดียวกัน
ดูแล้ว จริงเหรอ อ๋อเจ้าของเดียวกันเลย
ใช่ครับ
อู้ไม่ธรรมดา หนึ่งเลยคือเขาผมบอกเลยว่าเจ้าของรถคันนี้ไม่ได้มีรถแค่คันเดียวอยู่แล้ว
อย่างบางคนเนี่ยนะผมจะบอกให้
ยังไงฮะ
เริ่มจากมี RXS ก่อนพอมี RXS ติดใจอ้าวกูต้องมีคอร์ดต่ออีก
อ๋อ
พอมีคอร์ดถูกใจจะให้ขาดไม่ได้ก็ต้องมี Z อีกสักคันนึง
อ๋อ
ทีนี้มันเลยไหลไง S คอร์ด Z เลยบางคนเนี่ยอย่างของพี่คนเนี้ยเขาก็ S คอร์ด
อ่า
ขาด Z
อ๋อเดี๋ยวไอแซก็ต้องมา
ไม่แน่เหมือนกัน
ใช่ไหม ว่าแต่ละคันนี่บอกเลยมูลค่า เรียกได้ว่าสูงแล้วก็นั่นแหละแล้วตอนนี้เราเป็นถือว่าที่บอกว่าเรียนเชิญผมมานี่คือเป็นที่ไหนเนี่ยเป็นงานอะไรเขาเรียกว่า
มันเป็นงาน meeting ของกลุ่มเนี่ยครับ
อ๋อ
RX Facebook Fanpage RX Thailand นะครับคนที่สนใจเข้าไปดูว่าไปดูข้อมูลไปเพิ่มเพื่อนไปดูไว้ก่อนในนี้ชื่อเพจ RX Thailand นะครับอันนี้ก็เป็นงาน meeting ของกลุ่มจะมีประจำครับบางทีก็เป็น
อืม ครับ
meeting พบปะพูดคุยบางทีเราก็ไปทริป
อืม
ทำบุญกันตามวัดตาม สถานเลี้ยงเด็กอะไรพวกนี้ครับมีตลอด
ทรงมันดูแบบวิบากนี่เนาะมันดูแบบ
แฮนด์สูงไงอันนี้แฮนด์สูงบางคนก็ชอบแฮนด์เนี่ยอันนี้แฮนด์เตี้ย
ใช่ เอนดูโร อ๋อ
คลาสสิกคือเน้นแบบขี่สบายไง
คันนี้หล่อจริง
มันจะเป็นขี่แฮนด์ขี่สบาย
แต่ผมว่าเสน่ห์ของรถพวกนี้คือรถเบาเนาะมันเบาจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
มันเบาใช่ครับ ใช่
มันเบามาก ชอบชอบชอบ
ขี่สบายๆนะรถไปใช้งานขี่ออกทริปเนี่ยวิ่งสัก104 105นี่ก็สบายแล้ว
แล้วแต่ละคันคันไหนช่วย present ได้ไหมว่าคันไหนเด็ดๆบ้างนี่พี่โอ๋ป่ะพาเดินดูหน่อยดิ
เราก็ดูทีละคันเลย
มาคันไหนเด็ดในสายตาของช่างโอ๋ที่ทำแบบ RX มาเยอะอะ มองช่วยมองหน่อย
มันจะพูดว่าเด็ดเนี่ยทุกคนเขามีไม้ตายเป็นของตัวเองฮะมันไม่ซ้ำอ่ะ
ใช่
แต่ว่าคือทุกคนเขามีสไตล์เป็นของตัวเองอะเราไม่สามารถบอกได้แล้วว่าใครเด็ดหรือไม่เด็ดอะไรเงี้ยครับ
เอาความชอบส่วนตัวแล้วกัน
ถ้าเป็นความชอบส่วนตัวครับ
ใช่
พวกนี้มันเป็นงานมันชอบนะสมมุติถ้าคุณชอบแนวไหนก่อนดีอะอย่างแนะคำนั้นนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้แนววินเทจย้อนยุคเลยอันนี้
อ่า โอเคให้ดูหน่อย
เน้นไม่เน้นเครื่องแรงนะครับเน้นแบบว่าย้อนยุค
เอาแ
อะไรย้อนยุคเข้ารูป เอาสวยเอาอะไรเงี้ยเป็นงานแฮนด์ไม่ครับนั่งอย่างนี้เลย
ล้วเบาะไปไหนอ่ะ ฮะนั่งนั่งเหมือนซ้อนท้ายจักรยานเลยนะ
เหมือน handmade อย่างนี้เลยเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่ฮะ
อุ้ยขออนุญาตเจ้าของนั่งหน่อยนะฮะมา
เห็นไหม คำว่าสุดไม่มีอยู่จริงเห็นไหมครับมันมีแบบหลายอย่างที่แบบว่าเราแต่ละคนจะชอบไหมครับเห็นไหม
เฮ้ย อุ้ยโอ้ยตำแหน่งอ๋อพักเท้าตรงนี้
พักเท้าเดิมอันนี้พักเท้าเดิมเห็นไหมนั่งสบายๆขี่เรื่อยๆ
อ๋อ แล้วผมหลับตาหลับตาแล้วลมมันมารู้สึกแบบเฮ้ย
ขี่สบายๆชิลๆเวลาไปทริปกันเงี้ย
ชิวๆเนาะ แค่หลับตามา โอ้
นะ
ง่วงนอนเลยเนี่ย
เวลาไปทริปกันนี่เป็นเงี้ยใช่ครับ
เฮ้ยดูสบายจริง แล้วเขาไม่เจ็บตูดเหรอเนี่ย
อันนี้เขารับได้ในสภาพ
อ๋อ คันนี้บอกเลย <laughs> ไม่มีเบาะนะ
ถ้ารับได้ในสภาพเห็นไหมครับเขาก็มีดัดแปลงให้มันขี่ง่ายครับแปลงเป็นคลัตช์ JR
อ๋อ
ทำเครื่องนิดหน่อยให้มันขี่ง่ายใช้คล่องอะไรเงี้ยแล้วขี่สบายแล้ว
เจ๋ง นี่แสดงว่าที่คัดไหมผมนี่มีแต่ตัวท็อปๆปะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ละคัน
ก็คือเอาไว้ให้แบบว่า คนที่เป็น FC ของ ช่องนี้ให้ดูใช่ไหมครับว่าเวลาเราทำไปพวกเนี้ย มันจะมีอย่างเครื่องยนต์เนี่ยเราต้องแปลงเราต้องแก้ไขอะไรทำให้แบบว่ามันจบที่สุดแล้วครับอย่างเงี้ย
เออผมก็จะถามหน่อยพี่โอ ถังอันนี้เขาเรียกว่าการย่อถังใช่ไหม
ภาษาวัยรุ่นทรงของเขาเลยภาษาศัพท์ประจำตัวเขาเลยเรียกถังทรงมะละกอ
อ๋อ
ปาดทรงมะอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นถังสร้างคือสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งใบเลยให้มันเป็นรูปนี้
เขาเรียก เขาแต่งทรงนี้มานานหรือยัง หรือว่าเพิ่งมาหรือว่านานแล้ว
มันก็ต้องมีมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยแหละ
อ๋อ
ผมก็มาทีหลังเหมือนกันแต่ผมรู้ว่าเท่าที่คุยมาทรงเนี้ยมันก็มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าแรกๆมันอาจจะเป็นแค่ถังปาดอย่างนี้เนี่ยคือถังเดิมปาดถูกไหมครับ
หรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่คือถังเดิมปาดเห็นไหม
เห็นมีทีละคันเลยอ่ะ
อันนี้คือถังเดิมปาดใช่ไหม
ใช่ใช่อ๋อนั้นมะละกอ
แต่อัน นี้สร้าง น่าจะเป็นถังสร้างขึ้นมาเลยคือตีขึ้นรูปขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ เฮ้ยสวยนะ
หรือบางคนก็อาจจะเป็นอันเนี้ยถ้าผมเดาไม่ผิดอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่าถังเดิมแล้วก็เคาะใหม่
ขอใหม่ให้มันเป็นทรงมะละกอ
ให้เป็นทรงเป็นอย่างประมาณอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับคันนี้ RXZ เป็นไงอ่ะอยากย้อนยุค
อ๋อนี่ RXZ เหรอ
อยากย้อนยุค
อ่ะเขียนได้ดูทีละคันเลย อ่ะ
อยากไอ้นี่
ชอบปะ
เห็นไหมถังมันจะมียังมีหลายสไตล์เลยเห็นไหมครับ
ผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์นะ
ผมว่ามันมีเสน่ห์ไง คือมันเป็นอะไรที่มันแบบว่ามันต้องใช้ไอเดียที่แต่ละคนมันไม่หลากมันต้องหลากหลายไหมครับมันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์แล้ว มันเหมือนศิลปะสองล้อรุ่นเนี้ย
ใช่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 แล้วมันคลาสสิกมันผมมองแล้วว่ามันขี่ไปไหนแล้วแบบว่า
ดูแล้วอยากเลย เออ
มันไม่เบื่อมันไม่ซ้ำใครอ่ะ
อืม สุดยอดแล้วคันไหนเคยผ่านมือช่างโอครัวสมัยมาบ้างเนี่ย คันไหนบ้าง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยอ๋อลืมไปเขาเป็นสายเดิม
ไม่มีเลยครับอันนี้คือเป็นในกลุ่มของ ไม่มีเลยครับอันนี้คือเป็นพวกสายเดิมหมดแล้วก็ไม่เล่นอะไรทีนี้
สายเดิมแต่ถ้าผ่าน ช่างโอก็จะแรงๆหน่อย
ส่วนพวกโอนี่จะเป็นสายแรงพวกนี้ก็จะเป็นสายเน้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับสวยๆอะไรพวกนี้ประยุกต์ใช้
แต่แม่งหล่อจริง
เอารุ่นนั้นมาใส่รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่งหล่อจริงหล่อจริงผมชอบมากรู้สึกหลงเสน่ห์
เห็นไหมคันนี้ก็เป็น RXS
เออ
ฝาแต่งแผงโครงแผงคอเขา
คันนี้ก็สวย ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะก็นั่นแหละจะหาแบบคอนเทนต์อย่างเงี้ย มีทุกแนวอ่ะช่องผมอ่ะก็นั่นแหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นตระกูลยามาฮ่า ที่เรียกได้ว่าผมชอบมาตั้งนานแล้วแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยวัยรุ่นเห็นน่าจะชอบน่าจะชอบอยู่แหละจริงต้องชอบ สวยแล้วผมชอบคันนี้นะ ดูแบบคันดูแบบว่าย้อนยุคมาก
ใช่ไหม แลมันย้อนยุคนะนี่มันคือรถอะไรวะ RXS ด้วยมั้งเดี๋ยวดูก่อน
ใช่ปะ
คอนคอร์ด
คอนคอร์ด
ถังไม่เดิมด้วยครับเนี่ยน่าจะเป็นพวกถัง mono ถังน่าจะเป็นพวก mono หรือไม่ก็ DT 125หรือ DT 100ไม่รู้นี่แหละเขามาแปลงใหม่เพราะเขาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยฮะ
โอ้คือเขา เก็บเนียบมาก
เปลี่ยนตัวนี้ เก็บงานแล้ว
เก็บเนียบมาก ทุกคัน
เครื่องก็ขี่ดีนะเนี่ยดูจากสภาพแล้วเพราะว่าเปลี่ยนไฟเปลี่ยนลีดเปลี่ยน คลัตช์เปลี่ยนอะไรแล้วอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหาแล้วน่าจะขี่คล่องเลยแหละ
พวก มันสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังเสียงสักคันสองคันนะสักคันนึงก็ได้อยากฟังสไตล์นี้ว่าเสียงท่อแบบ
สตาร์ท
ซิ่งป่ะ
ซิ่งดี
คันไหนดี
รถพี่มดเลยก็ได้ พี่มดไปไหน พี่มดไม่อยู่อ่ะ
เขาเอากุญแจหนีเหรอ
พี่มดเอากุญแจไว้ป่ะ คันนี้ก็ได้มั้ง
โหนี่ไม่ต้องเข็น สตาร์ทเท้าอ่ะ เฮ้ย
คันไหนคันนั้นแหละสตาร์ทเท้าอ่ะ
แต่คันนี้ก็สวยลืมถ่าย
คันไหนคันแดงเนี่ยครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิ
คันนี้ป่ะ
อุ้ยแม่งเก็บกิ๊บมากอ่ะ
โอเค
นึกถึงแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณปู่ว่า YL2
เออ
ทีแรกผมนึกว่าเฮ้ย Y โอ้ย Y100 เลยนี่ YL2 อันนี้คือเดิมเลยนะเปลี่ยนแค่เบรกหน้าอย่างเดียวเอง
นึกถึงแบบว่าน็อตแบบยุคแบบใช่ไหม
โคตรแล้วนี่รถเขาโคตรเดิมอ่ะโคตรสวยอ่ะ
โคตรเดิมนี่เปิดโช้คทุกอย่างแบบครบเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
สวยมากอ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะนี่
โคตรสวยอ่ะ
และสีมันดูแบบเขาเรียกว่าสีคลาสสิก สีคลาสสิกมากชอบเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายอยู่คันแรกเลยจอดเด่นๆอยู่
นี่คันแรกเลยเนี่ยอ่ะให้ดูไปเลย
ไหนคันไหนสตาร์ทได้อ่ะ ขอฟังเสียงหน่อยเร็วเจ้าโห
ชิดจีดีดิจิตจิว เปิดโช้ค อันไหนเปิดอันไหนปิดวะเนี่ย ของเจ้าของรถเขาด้วย ปิดแล้วเว้ย
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ท่อแบบไหนอ่ะ
ท่อม้วนตามคอนเซปต์เขาเลย ก็เรียกท่อม้วนนะฮะ
อ๋อมันจะม้วนหน่อย
อย่างเงี้ยเขาเรียกท่อม้วน
ๆอ่ะ เอ้
คอนคอร์ดต้องท่อม้วน
ก็ feel แบบว่าเดิมๆอะเนาะ แต่ก็แรงอยู่ใช่ไหม
มัน
ก็แรงอยู่แหละ
ก็ได้เรื่องอยู่คันนี้ของแต่งเยอะเนี่ยปั๊มเปิมกันสะบัด
ใช่
ท่อเธอฮะ
หล่ออันนี้หล่อ ทรงขี่น่าจะแบบขี่ง่ายอะเนาะ
ก็เหมือนกันเนี้ย
ขี่ง่าย
คลาสสิกใกล้ๆเคียงกัน
หล่อเลยนะพี่โอ ผมว่าหล่อดิอะ ดีไม่เบิร์นยางเนาะเดี๋ยวเจ้าของว่าอีก อันนี้ปิดเหรอ
ปิดเลย
อ๋อ
นั่น
กุญแจอะไรวะเนี่ย
กุญแจต้องซ่อนข้างด้วยนะวัยรุ่น
โอ้โหนึกว่าฮาร์เลย์
จิโก้90ต้องมากุญแจซ่อนข้าง
โอ้นึกว่าฮาร์เลย์เดวิสันมีกุญแจตรงนี้ด้วยดูดิ
ต้องกุญแจซ่อนข้างด้วยเป็นไง
อ่ะใช่ อ๋อนี่ไงเห็นไหมมีไฟหน้าฟ้อง เอ้
ไฟหน้าเป็นต่อตรงแน่เลย
ย แนวอ่ะเฮ้ยแนวจริงแนวจริง ก็บอกเลยว่าแต่ละคันนี่รวมๆกันนี่ก็ ไม่หลายตังค์นะเห็นอย่างเงี้ยยามาฮ่าตัวเก่า
หลายตังค์เลย โอ้ดูคันนี้นี่ปั๊มบน KTM เหมือนกันเพิ่งเห็นนะเนี่ยเป็นไงว้า
ๆส่วนใหญ่พวกนี้ก็อายุอานามก็30 ปีบวกอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
30 บวกอยู่แล้วครับ
ใช่ ยังหล่ออยู่เลยนะครับ
30 บวกอยู่แล้วยังรออยู่เลย
พวกนี้บอกเลยว่าแก่กว่าผมทั้งนั้นเลยผมบอกเลยแหละอันนี้รุ่นพี่โอเป็นเด็กได้ไหมทันไหม
นั่งรถถังนั่งถังรถพ่อไปโรงเรียน
นั่งถังหน้าเอาอ๋อ เออ
นั่งถังรถพ่อไปโรงเรียนในรุ่นนี้
ก็ไหนฝากกลุ่มหน่อยพี่โอกลุ่มอะไรเนี่ยที่เนี่ย
RX Thailand ครับ มันจะมีหลายกลุ่มในนั้นครับลองเข้าไปนั้นก่อนเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มเชื่อมอยู่
อ่าฮะ
มี RX Thailand เนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหลักอยู่ครับ
อ๋อ
สนใจเข้าไปดูได้ครับข้อมูลในนั้นมันจะมี ช่างอ่ะอยู่ในกลุ่มนี้หลายช่างเลยนะครับให้ข้อมูลเรื่องอะไรแต่งสวยหรือว่าอยากจะแต่งแรง advance พวกนี้มีหมด
อ่า อื ม
ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนครับ
ผมชอบทรงอ่ะมันดูแบบมันดูห้าวๆดูกวนๆดีเนาะแต่งตัวแบบผมคิดออกแล้วแต่งตัวแบบ feel เสื้อหนังก็หล่อ จริงอย่าหล่อเลยผมนึกถึง
อุ้ยคันนี้เพิ่งเห็นสภาพนี่เก็บรายละเอียดเยอะเนี่ยมือโอ้โหดูมือโช้คดิ
จริงเหรอ
มือโช้คแบบวิบากเห็นป่ะ
จริงอ่ะ หล่อหล่อหล่อ
นี่เอามาใช่มือโค้งมือคาร์ดนี่ใช่หมดเลย
ก็ฝากติดตามช่องผมกดติดตามคลิปแล้วก็เขาเรียกว่ากดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องโอด้วยแล้วกันฝากติดตามไอ้โปรช็อปด้วยนะ
ครับผม
รับทำรถอยู่ไหม
ทำครับ
ยังทำอยู่นะ <laughs> ก็ดูผลงานได้เดี๋ยวอีสนิมแล้วพวกนี้เดี๋ยวได้รถแรกแน่นอนในช่องก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โอนะที่แบบพามาดูบรรยากาศรถสวยๆงามๆนึกถึงกลิ่นอายเก่าๆแบบนี้ขอบคุณมากนะฮะ
ครับผม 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 ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ครับผม